สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดแบบง่ายๆ สูตรหมักแบบง่ายๆ แล้วก็มีความอร่อยมากๆ แทบจะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย รับประทานแบบนี้ก็อร่อย รับประทานกับข้าวก็อร่อยค่ะ วันนี้จะทำยังไง วัตถุดิบมีอะไรบ้าง ง่ายหรือยาก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะวัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือปีกกลางไก่ค่ะ ปีกกลางไก่เนี่ยแอดมินก็จะใช้ส้อมนะคะ พยายามจิ้มเพื่อที่เวลาทอดเนี่ยจะได้สุกได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เจาะให้เขาเป็นรูนิดนึง เวลาทอดก็จะทอดสุกได้ง่ายค่ะ สุกทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในค่ะ มาหมักไก่กันค่ะ อย่างแรกเลยใส่พริกไทยป่นลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยซอสหอยค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ และต่อไปค่ะก็คือสามเกลอ สามเกลอก็ใช้อยู่ที่1ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปตรงนี้จะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ สามเกลอก็มีรากผักชีมีกระเทียมมีพริกไทยในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ นำมาตำ สามารถตำไว้แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้ค่ะ อยู่ไว้ได้นานๆเลย ต่อไปแอดมินจะหมักไก่ไว้อยู่ที่10นาทีเมื่อครบ10นาทีแล้วก็จะมาใส่แป้งค่ะ ตัดภาพมาที่ครบแล้วค่ะ หมัก10นาที ใส่แป้งทอดกรอบลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ แป้งทอดกรอบก็ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย น้ำเปล่าก็ใส่ลงไปสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้แป้งทอดกรอบจะใส่นิดเดียว ให้ดูเหมือนว่ามีแป้งเคลือบเท่านั้นค่ะ จะไม่ใส่แป้งเยอะนะวันนี้ปีกกลางก็อยู่ที่10ชิ้น แป้งก็1ช้อนโต๊ะก็พอ น้ำเปล่าที่ใส่ลงไปก็1ช้อนโต๊ะ เห็นไหมคะ เราจะได้แป้งที่เคลือบอยู่ที่ปีกไก่นะ บางๆแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทอดเลย ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ไฟที่ใช้ตอนแรกก็คือใช้เป็นไฟแรงเลย พอน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ย เราจะปรับไฟลงมาค่ะ เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ปรับไฟลงมาจากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้แอดมินจะใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลาง เพราะว่าเราต้องการให้ไก่นะคะ สุกทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในค่ะ พอทอดมาเรื่อยๆแล้วให้เราสังเกตดูค่ะว่าไก่เนี่ยเริ่มสุกแล้วหรือยัง เริ่มกรอบแล้วยังสีสวยหรือยังนะ กลับอีกด้านนึง เมื่อได้แล้วก็กลับด้านไก่ค่ะ สามารถกลับไปกลับมาดูได้นะคะว่าไก่ของเราสีเหลืองสวยแล้วหรือยังค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรไก่ทอดแบบง่ายๆนะคะทำให้ที่บ้านรับประทานให้เด็กๆรับประทานนะคะหมักง่ายๆทอดง่ายๆค่ะสำหรับเมนูที่ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมีแค่ไก่แล้วก็เครื่องปรุงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะเราก็ตักขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ก็จะได้ไก่ที่มีสีสันที่มีความกรอบสวยๆแบบนี้ค่ะต่อไปก็ทอดต่อได้เลยค่ะทอดไปจนกว่าจะหมดค่ะ เมนูไก่ทอดแบบนี้รับประทานกับข้าวสวยรับประทานกับข้าวเหนียวนะคะหรือว่ารับประทานเล่นให้เด็กๆรับประทานหรือว่ารับประทานเป็นกับแกล้มได้หมดเลยค่ะสำหรับเมนูไก่ทอดง่ายๆแบบนี้ค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำไก่ทอดแบบง่ายๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ